อ้าว
คลิปอ่ะ
ใช่ อันนี้คลิปแล้ว
อ๋อในบ้าน
ใช่
ใช่ใช่ เสียงอะไร
เสียงกองเชียร์
โอ้โห
เสียงแมว ไม่ใช่ ใครวะ เบล
ใครติโกใครติโก
อย่าทำตัวนั้นได้ปะ เดี๋ยวเฮ้ทำไมมันด่าอันเนี้ย บอกอย่ามาทำตัวนั้นได้ไหมถ้าพูดเป็นไม่สุภาพก็อย่างอื่นนะ การ์ดที่เบลเขียนให้วันเกิดนะคะไม่สามารถเอาออกอากาศได้จริงๆนะคะ เขียนได้สุภาพมาก ต้องมือปิด
ร้องไงนะพูดไปงั้นแหละ
เขาข้างหลังบอกว่าให้วนไปจังหวัดอื่นฝนตก วนไปเรื่อยๆนะ ไม่รีบไม่รีบไปที่ไหน ไม่ไปก็ได้นะฝนตก
ได้ไหม
มีที่นั้นน่ะ เรานึกภาพไง นึกภาพภาพมา
กรรมเป็นผลจากการกระทำ หมดแล้วมั้ง